ลิเวอร์พูลเซ็นฌัคเกต์ล่วงหน้า 60 ล้านปอนด์นะ นักเตะดาวเด่นของลิเวอร์พูลถึงกับร้องไห้ เวียดสุขกับฟอร์มของตนเองในเวลานี้ชมเอกิติเก้คู่หูคุณภาพ ลิเวอร์พูลเอาชนะเชลซีตกลงคว้าตัวเจเรมี่ ฌัคเกตกองหลังเดือหอมร่วมทีมนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเจเรมี่ ฌัคเกตกองหลังดาวรุ่งของแบรนด์ 60 ล้านปอนด์คือล่วงหน้าในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อย โดยเซ็นเตอร์ฮาล์ฟในวัย 20 ปีจะย้ายสู่ถิ่นแอนฟิลด์ซัมเมอร์นี้ หลัง 2 สโมสรตกลงการันตีค่าตัวอยู่ที่ 55 ล้านปอนด์หรือราว 2,380 ล้านบาท บวก add-on อีก 5 ล้านปอนด์หรือราว 220 ล้านบาท เหลือแค่ขั้นตอนการตรวจร่างกายในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้น โดยการเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวคาดกันว่าจะไม่เป็นปัญหาสำหรับทางด้านของทางฝั่งการเซ็นสัญญาแนวรับทีมชาติฝรั่งเศสชุดอายุ 11 ปีรายนี้ โดยเชลซีคู่แข่งร่วมลีกพูดคุยกับฌัคเกตตลาดซื้อขายช่วงหน้าหนาวเช่นกัน แต่เข้าใจนะว่าปฏิเสธที่จะยื่นข้อเสนอแข่งกับทีมย่านเมอร์ซี่ไซด์ซึ่งเดอะเรดต้องการเสริมตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กโดยที่อิบราฮิมาโกนาเต้จะหมดสัญญาจนจบฤดูกาล 2025 ซึ่งทีมของอาร์เน่ สล็อตก็ ชวดคว้ามาสเกฮีกัปตันทีมคริสตัลพาเลซตลาดซัมเมอร์ 2025 ก่อนที่กองหลังทีมชาติอังกฤษจะย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตลาดช่วงเดือนมกราคม ฌัคเกตได้ไต่เต้าจากทีมเยาวชนแรนรับใช้สโมสร 18 นัดตลอดซีซั่นนี้ กระทั่งฝีเท้าเข้าตายักษ์ใหญ่ของทวีปยุโรปและก็หงแดง ซึ่งเชื่อว่านักเตะจะเป็นการลงทุนในระยะยาวในครั้งนี้ อารันในการกลับมาของอิบราฮิมา โกนาเต้ไม่เพียงแต่มีความสำคัญในแง่ของผลงานในอาชีพของเขาเท่านั้น แต่ยังเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก เมื่อกองหลังชาวฝรั่งเศสรายนี้ทำประตูได้ช่วยให้ลิเวอร์พูลนั้นสามารถเอาชนะนิวคาสเซิลไป 4-1 ซึ่งในช่วงเช้ามืดของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ลิเวอร์พูลถล่มนิวคาสเซิลไป 4-1 ในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในรอบที่ 24 ซึ่งการแข่งขันกับนิวคาสเซิลในรอบที่ 24 ของพรีเมียร์ลีกเซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสทำประตู ชัยในครั้งนี้ให้กับทางทีมคว้าชัยชนะไป 4-1 ปิดฉากค่ำคืนที่สมบูรณ์แบบสำหรับทีมจากแอนฟิลด์นี่เป็นการลงสนามครั้งแรกของโกนาเต้หลังจากที่โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ในครอบครัวจากการเสียชีวิตของบิดาของเขาเพียงแค่ไม่กี่วันก่อนหน้านี้ ซึ่งเซนเตอร์แบ็กที่เกิดในปี 1999 ขอลาพักเพื่อจะจัดการธุระส่วนตัว จากนั้นก็กลับมาทำงานทันทีที่รู้สึกว่าพร้อมลิเวอร์พูลเองก็ต้องการการสนับสนุนทั้งทางด้านของจิตใจและก็ด้านอาชีพในช่วงที่มีตารางการแข่งขันแน่นขนาดเช่นกัน ประตูของโคนาเต้เกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมหลังจากที่ลูกเตะมุม โดยเขาได้เลี้ยงบอลขึ้นไปยืนตำแหน่งที่เหมาะสม และยิงอย่างเฉียบคมทำให้กองหลังของนิวคาสเซิลไม่มีโอกาสในการเซฟในครั้งนี้ได้เลย ในวินาทีที่ลูกบอลเข้าสู่ตาข่ายโคนาเต้ก็ร้องไห้ออกมาเช่นกัน เพราะว่าอารมณ์ที่เก็บกดมาหลายวันได้ถูกปลดออกมาในสนามหลังจบเกมการแข่งขันกองหลังตัวกลางชาวฝรั่งเศสได้กล่าวบอกว่า เขามีความสุขมากเลยนะ แต่ก็ยากที่จะบรรยายความรู้สึกในครั้งนี้ออกมาได้ โคนาเต้ได้กล่าวต่อไปอีกนะว่าผมมีความสุขเป็นอย่างมาก และก็ไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกตอนนี้ยังไงดี 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเรื่องของช่วงเวลาที่ยากลำบากเป็นอย่างมากสำหรับผมและก็ครอบครัว แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิต และมันก็ยากที่จะยอมรับจริงๆ เขายังคงโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับข้อความถึงคุณพ่อผู้ล่วงลับด้วย โดยชัยชนะ 4-1 เหนือนิวคาสเซิลช่วยให้ลิเวอร์พูลรักษาโมเมนตัมเอาไว้ได้ ขณะที่การกลับมาของโกนาเต้นั้นมีค่ามากกว่าแค่ประตู มันเป็นภาพของนักเตะที่เอาชนะความเจ็บปวดส่วนตัว เพื่อจะช่วยเหลือทีมในช่วงเวลาที่ทีมต้องการเขาในครั้งนี้มากที่สุดนะ ฟลอเรียนเวียตมิดฟิลด์ตัวรุกของทางฝั่งลิเวอร์พูลเปิดใจในเกมพรีเมียร์ลีกที่เปิดบ้านถล่มนิวคาสเซิลไป 4-1 ว่าเป็นชัยชนะที่ จากการร่วมใจกันสู้หลังจากที่เสียประตูก่อนพร้อมเผยบอกว่ากำลังมีความสุขกับฟอร์มการเล่นของตนเองในขณะนี้พร้อมกล่าวชื่นชมอูโก้เอกิดิเก้เพื่อนร่วมทีมที่เหมา2เกมนี้บอกว่าเป็นนักเตะที่มีคุณภาพมีความเร็วและก็จบสกอร์ได้เฉียบคมเกมนี้เวียดทำไป1แอสซิสต์ให้กับเอกิดิเก้พังประตูตามตีเสมอ 1-1 นาทีที่ 41 ก่อนจะยิงเอง 1 ประตูใส่สกอร์ในสกอร์ 3-1 นาทีที่ 67 ช่วยให้ลิเวอร์พูลเก็บเพิ่มเป็น 39 แต้มแซงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มี 38 แต้มขึ้นมาอยู่อันดับที่ 5 ชั่วคราวบนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกด้านเวียดเองก็พูดถึงลิเวอร์พูลที่โดนนำก่อนแซงชนะนิวคาสเซิลขาดลอยว่ามันเป็นการพลิกเกมที่ดีมากและผมคิดว่าตอนที่เราเสียประตูไปก่อน 0-1 พวกเราเองก็รวมใจกันสู้กลับนะไม่มีอะไรที่จะดีไปกว่านี้แล้วส่วนผลงานของผมกับลิเวอร์พูลที่กำลังดีวันดีคืนหลังทำไปแล้วมากถึง 6 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์นับตั้งแต่ย้ายมาจากคณะของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น โดยค่าตัวรวมกันแล้ว 116 ล้านปอนด์ในฤดูกาลนี้เวียดตอบว่าผมแค่สนุกกับการทำประตูเท่านั้นตราบใดที่ผมช่วยทีมชนะได้ผมก็มีความสุขการฉลองประตูของตนเองเป็นอะไรที่ดีที่สุดเสมอผมมีความสุขที่ได้เล่นที่นี่ต่อหน้าแฟนๆดาวเตะทีมชาติเยอรมนีได้พูดถึงความเข้าขากันกับเอกิดิเก้ที่ยิงไป2ประตูในเกมนี้บอกว่าทุกคนได้เห็นอีกครั้งแล้วว่าเขามีคุณภาพมากแค่ไหนและก็เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมแค่ไหนเขาเร็วมากและก็จบสกอร์ได้อย่างดีเยี่ยมมันเป็นความสุขอย่างยิ่งที่ได้ลงเล่นกับเขา ลิเวอร์พูลเดินหน้าในการเสริมแนวรับอย่างจริงจังโดยปาดหน้าเชลซีบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเจเรมี่ ชัคเกชกองหลังดาวรุ่งของแบรนช์ด้วยค่าตัวก้อนโตท่ามกลางความสนใจจากหลายยักษ์ใหญ่ของยุโรป ชัคเกตถือเป็นหนึ่งในกองหลังดาวรุ่งที่เนื้อหอมที่สุดในยุโรปหลังแจ้งเกิดกับแบรนช์ในปี 2024 ก่อนถูกปล่อยไปยืมไปเก็บประสบการณ์กับ เกรมงและกลับมาสร้างผลงานโดดเด่นจนกลายมาเป็นตัวหลักของทีมชุดใหญ่เขาเป็นกำลังสำคัญของ ทีมชาติฝรั่งเศสรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีและก็ติดทีมยอดเยี่ยมศึกยูโร U19 ปี 2024 ตามการรายงานข่าวของ The Atlantic ระบุว่าลิเวอร์พูลตกลงค่าตัวกับแบรนช์ได้อยู่ที่ 55 ล้านปอนด์บวก add-on อีกประมาณ 5 ล้านปอนด์โดยเงื่อนไขส่วนตัวไม่ใช่ปัญหาอย่างไรก็ตามแข้งวัย 20 ปีรายนี้จะย้ายไปร่วมบ้านผลบอลในถิ่นแอนฟิลด์ช่วงซัมเมอร์เดือนมิถุนายนไม่ใช่ตลาด หน้าหนาวในครั้งนี้โดยดีลดังกล่าวถือว่าเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตแต่ยังคงไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของแนวรับของอาร์เน่ สล็อตได้เนื่องจากว่าลิเวอร์พูลกำลังเผชิญกับวิกฤตอาการบาดเจ็บโดยเฉพาะตำแหน่งแบ็คขวาเมื่อเจเรมี่ฟิมปงกับทางด้านของฝั่งคอนเนอร์แบชลีย์ต่างก็เดี้ยงยาวจนต้องให้โดมินิค โซบ็อกสไลลงเล่นแก้ขัดในเกมล่าสุดนอกจากนี้โจโกเมชยังไม่พร้อมใช้งานทำให้ตัวเลือกตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเหลือจำกัดเพียงแค่เฟอร์จิล ฟาน ไดจ์กับอิบราฮิมา โกนาเต้เท่านั้นหลังจากที่ความพยายามจะคว้าตัวมาสเกฮี เมื่อซัมเมอร์ก่อนนั้นล้มเหลวไม่เป็นท่าและนักเตะก็ย้ายไปที่แมนซิตี้ในช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาขณะเดียวกันก็มีข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลกำลังเจรจาอีกดีลสำคัญนั่นคือรุสซาเรลเกเรชูดาแข้งสารพัดประโยชน์ชาวดัชที่ปัจจุบันนั้นถูกปล่อยยืมมาจากทางด้านของแอร์แบร์ไลซิกไปอยู่กับซันเดอร์แลนด์โดยที่ลิเวอร์พูลต้องการดึงตัวมาช่วยทีมช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลโดยที่แนวรับวัย 25 ปีรายนี้เคยร่วมงานกับอาร์เน่ สล็อตสมัยอยู่ที่เฟเยนูร์ดมาแล้วและก็สามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวาและก็เซนเตอร์แบ็ครวมถึงมิดฟิลด์ตัวรับซึ่งก็ตอบโจทย์ปัญหาของขุมกำลังของลิเวอร์พูลในเวลานี้โดยฟาบริซิโอ โรมาโน่ยืนยันแล้วว่าลิเวอร์พูลตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้แล้วเหลือเพียงการหาข้อยุติระหว่าง3สโมสรอย่างไรก็ตามดีลนี้ยังคงมีความซับซ้อนเพราะว่าซันเดอร์แลนด์นั้นไม่ต้องการจะปล่อยเกียร์ทูด้าออกจากทีมหากว่ายังหาตัวแทนไม่ได้ขณะที่ลิเวอร์พูลต้องเร่งตัดสินใจก่อนตลาดหน้าหนาวจะปิดตัวลงในวันจันทร์ซึ่งหากสำเร็จจริงจะเป็นการเสริมทัพระยะสั้นควบคู่กับการวางรากฐานระยะยาวอย่างชัดเจนในยุคของอาร์เน่ สล็อตนะ Mohamed Salah ปีกตัวเก่งลิเวอร์พูลสร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นนักเตะคนแรกในศึกพรีเมียร์ลีกที่สามารถทำทั้งประตูและก็แอสซิสต์ในการพบกับคู่แข่งทีมเดียวกัน ได้เป็นเลข 2 หลักทั้ง 2 สถิติหลังมีส่วนช่วยสำคัญช่วยให้หงแดงลิเวอร์พูลพลิกสถานการณ์จากเป็นฝ่ายตามหลังกลับมาแซงเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้อย่างขาดลอย 4-1 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาเกมดังกล่าวซาร่าทำได้ 1 แอสซิสต์จากจังหวะจ่ายให้กับฟลอเรียนเวียตซัดประตูนี้ห่างไปเป็น 3-1 นาทีที่ 67 ซึ่งแอสซิสต์ครั้งนี้ก็ส่งผลให้กับทางด้านของดาวเตะทีมชาติอียิปต์สร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นนักเตะคนแรกในศึกพรีเมียร์ลีกที่สามารถทำทั้งประตูและก็แอสซิสต์ในการพบกับคู่แข่งทีมเดียวกันได้เป็นเลข 2 หลักของทั้ง 2 สถิติในครั้งนี้ทั้งนี้นับตั้งแต่ย้ายมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลเมื่อปี 2017 ซาร่ายิงไปแล้วมากถึง 10 ประตูพร้อมทำไปอีก 10 แอสซิสต์ในเกมพรีเมียร์ลีกที่พบกับนิวคาสเซิลเพียงทีมเดียวสะท้อนความอันตรายทุกครั้งที่ต้องเผชิญหน้ากับสาริกาดงโดยขณะเดียวกันผลชัยชนะนัดนี้ยังช่วยให้ลิเวอร์พูลเก็บเพิ่มเป็น 39 แต้มขยับแซงแมนยูที่มี 38 แต้มขึ้นมารั้งอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกแบบชั่วคราวในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันสวัสดีครับ